โอ้ยหนุ่มน้อยหมานอีหลีพี่น้องมื้อนี้โชคดีคักพี่น้องอุ้ยพุ่นน่ะ ดอกที่สี่ครับ ปาดพุ่นน่ะ ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย หนุ่มน้อยสะออนหลายครับ โอ้ยพุ่นน่ะ ปาด ปาดดอกนี้พิเศษพี่น้องเอ้ย ปาดหมานโพดโพครับผมพุ่นน่ะเป็นแดงๆอยู่เต็มกระตาพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับมาพบพ้อกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมครับมื้อนี้หนุ่มน้อยพามาขึ้นโคกเขาป่าคือเก่าแล้วครับผมมาหาเลาะเมืองเห็ดระโงกนะครับผมว่าจะยังมีเหลือออกบ่ครับผมมันก็ออกมานี่หลายมื้อแล้วครับสองสามมื้อแล้วนะครับครับมาเมืองกันนะครับว่ามื้อนี้หนุ่มน้อยสิโชคสิหมานบ่พี่น้องสิได้เห็ดระโงกบ่ครับผมเดี๋ยวไปเมืองนำกันเลยนะครับ ครับกระตาคู่ใจเฮาคือเก่าพี่น้องกระตาหมาหนุ่มน้อยเอ้นี่พี่น้อง ไปเก็บเห็ดหรือหาหน่อไม้หรือเก็บหรือหาหยังนะครับหมานครับพี่น้องกระตาหน่วยนี้พี่น้องไปครับ ไปย่างหาเห็ดกันต่อพี่น้องไปรอมึงนำกันนะครับ มาครับผมหมูแหลกแหกหมาหนุ่มน้อยย่างมาพอแล้วครับ นี่ เห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกเหลืองครับ อยู่นี่ นะครับ สี่จูมห้าจูม หกจูมพี่น้องป๊าด คุณ เรียงแถวกันเลยพี่น้องมาครับเก็บกับหนุ่มน้อยครับผม นี่ครับเก็บนำกันเลยครับ ปาดมันหมานเด้อครับผมเช้านี้ครับ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่นะครับแต่ว่ากำลังงามพี่น้องส่ำนี้ ขึ้นจากไข่แบบนี้ครับผม ครับ เบิ่งดอกเพิ่นกำลังงามครับผม พ้อเห็ดระโงกขาว บานหนึ่งครับผม กับ จูมพี่น้อง นะครับเก็บนำกันครับ ครับนี่อุ้ย จูมงามๆนะครับผม นะครับ ครับบานมัน ครับผม อีกบานหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาเมื่อวานก็บ่เห็นครับ เมื่อวานเพิ่นจะยังจูมครับผม นี่ครับอุ้ยบานบักใหญ่หนึ่งพี่น้องปาดพี่น้อง เบิ่งบานนี่โอ้ยอลังการแท้ โอ้ยถ้าจูมนี่จะใหญ่แฮงเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นะครับ ปาด ครับผม อีกดอกหนึ่งครับผมนี่ ครับ กำลังงามเลยครับผม มาเก็บกับหนุ่มหน่อยครับ นี่ครับโอ้ย พุ่นนะ งามๆครับผม ครับผมอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับหนุ่มหน่อยมาเคลียร์พออยู่นี่อีก ป๊าดนี่ พี่น้อง ขึ้นนะครับเรียงแถวเลยครับผมเก็บน้ำกันครับ มา คนก็หลายหลายพี่น้องเก็บเห็ด เสาร์นี้ นี่ครับโอ้ยดอกงามๆครับผม นี่ครับ อันนี้ สวยๆครับผม นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับผม
เก็บเอาบักนุ่มมั่วนี่บ่
นะครับ ครับไข่หนึ่งพี่น้อง
เอาเขาเขาเคลียร์เห็ดหน่อย
คุณนะครับ ครับผม ผมหน่อยพออีกสองจูมพี่น้อง นี่ ครับมา โอ้สองจูมพี่น้อง สี่จูมพี่น้อง ห้าจูม นะ เรียงแถวกันเดี๋ยวมาเก็บตัวนี้ก่อนครับ เบิ่งเด้อครับเรียงแถวกันเลยครับผม มาเก็บเลยครับ ดูนะ มีแต่ดอกงามๆครับผม นี่ครับ ปาด นี่ครับผม นี่ครับผม นี่คือ เพิ่นว่าเห็ดขี้เถ้านะครับ แกงแซ่บแกงหวานพี่น้อง แต่ว่าหนุ่มน้อยบ่เคยกินครับผม นี่ ผู้ใดเคยกินแหน่ครับผม มันกินได้อีหลีอยู่บ่พี่น้อง เบิ่งหน้าตามัน ยังบ่น่าไว้ใจครับ <laughs> มันกินได้อีหลีบ่ครับผมนี่ บางคนบอกว่ามันคือเห็ดขี้เถ้าพี่น้อง มัน หวานพี่น้องแกงแซ่บครับ แต่ว่าหนุ่มน้อยบ่เคยกินนะครับบ่กล้าเอาครับผม ครับ โอ้ย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง จูมงามงามครับผม พูน่ะปาด ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ ปาดนี่ครับ เรียงกันเลยแต่ว่าห่างแน่พี่น้องเห็ดระโงกเหลืองครับผม ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับผม นี่อีกดอกหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างในพุ่นอีกครับ นะครับ เดี๋ยวมาเก็บดอกนี้กับหนุ่มน้อยก่อนครับ ปาดพุ่นนะ อืม เห็ดระโงกเหลืองนะครับนี่ ครับ ครับ ครับดอกนี้อยู่ข้างในพี่พี่น้อง สี่ดอกครับผม ปาด เห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้อง ดอกกำลังงามครับ ไปสี่จูมพี่น้องเอ้ยงามๆครับผม ปาดพุ่นนะพี่น้อง เห็นบ่ครับ เป็นแดงๆพี่น้องเอ้ย พุ่น เลี้ยงกันไปพุ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยหนุ่มน้อยหมานอีหลีพี่น้องมื้อนี้โชคดีคักพี่น้องอุ้ยพุ่นน่ะ มาครับมาเก็บนำกันเลยนะครับ ครับผมดอกแรกครับ นี่ หนึ่งดอก ดอกที่สองครับ ดอกที่สามครับผม ครับสามดอกเลยพี่น้อง ดอกที่สี่ครับ ปาดพุ่นน่ะ ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย หนุ่มน้อยสะออนหลายครับ โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นนะครับ มา เก็บเลยครับเก็บเลยปาด โอ้ย สุดยอดเลยครับผม มีแต่ดอกงามๆ มีแต่จุ่มงามๆครับผม พู้นน่ะมึงครับ มาเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มน้อยนำแหน่เด้อครับผม พู้นนะครับ โอ้ย คลิปนี้สุดยอดเลยครับผม ป๊าด ดอกนี้พิเศษพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ โอ้ย สะออนหลายครับผม งามๆครับผม อีกไข่หนึ่งครับ ครับ อีกไข่หนึ่งครับผม โอ้ย เป็นสิบดอกพี่น้องหมู่นี่ครับผม ป๊าด พู้นนะครับ ได้หมู่นี่มา ป๊าด เหลืองเต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ สะออนหลายครับผม งามๆครับ นี่ครับผม ไป เก็บนำกันเลยครับ ดอกนี้ก็ตะเปาะอยู่พี่น้อง กำลังตะหัก ครับผม สองจูมพี่น้องอยู่นี่ กำลังงามครับ เก็บเลยครับผม ครับผม นี่ครับ นี่ผลงานการเก็บเห็ดของหนุ่มน้อยมื้อนี้นะครับ หมานอยู่ครับผม นี่ มีแต่เห็ดระโงกแดงทั้งนั้นเลยนะครับผม พู้นนะครับ ป๊าด เป็นแดงๆอยู่พี่น้องเอ้ย หนุ่มน้อยสะออนหลายครับผม เนี่ย หมู่นี่พี่น้อง อู้ย ได้เป็นสิบกว่าดอกนะครับผม เป็นสิบสิบดอกเรียงแถวกันเลยครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม หนุ่มน้อยหมานครับมื้อนี้ ครับผม หนุ่มน้อยจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม ครับ หนุ่มน้อยขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ